สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนนะคะ ครูเล็กก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมที่เราจะใช้ไหว้ในวันตรุษจีนกันนะคะ มีหลายอย่างมากเลยค่ะ ที่เราสามารถทำได้เองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้เราจะเริ่มจากอะไรกันนะคะ ไปดูสูตรเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะมาทำขนมเทียนกันค่ะ แต่วันนี้จะขอทำแค่ไส้ขนมเทียนนะคะ ไส้เค็มก่อนเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากการล้างถั่วนะคะ อันนี้เป็นถั่วซีกค่ะ ถั่วทองที่เราเอามาทำไส้ขนมเปี๊ยะนั่นแหละค่ะ เราต้องล้างเขาให้สะอาดเลยค่ะ จากน้ำเหลืองๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มต้นเลยจะเหลืองมาก ถ้าเราแช่ไปทั้งแบบนี้นะคะ ทำออกมาแล้วกินไม่ได้แน่ๆเลยอะค่ะ เพราะว่าเขาจะเหม็นเขียวมาก แล้วก็เปิดน้ำ ถ้าเพื่อนๆจะใช้ เปิดแบบให้น้ำไหลเลยก็ได้นะคะ แต่อันนี้เพื่อความมั่นใจค่ะ เราก็จะ ซาวน้ำออกค่ะ พยายามแบบขยำขยำขยำให้สีเขาออกมาให้หมดอะค่ะ แล้วเราก็เท น้ำทิ้งไปรอบหนึ่ง ทำแบบนี้ค่ะ จนกว่าน้ำจะใสค่ะ จนกว่าน้ำล้างถั่วเนี้ยนะคะ เขาจะใส อันนี้รอบที่สองแล้วนะคะ เปิดแล้วก็คนไปอย่างนี้แหละค่ะ คนๆเพื่อที่ให้สีเขาออกนะคะ แล้วเราก็เทน้ำออก แล้วพอสีเหลืองเขาจางๆหน่อย เราก็เปิดน้ำยาวเลยค่ะ ให้น้ำเขาไหลออกไปเรื่อยๆนะคะ น้ำก็จะใสขึ้นค่ะ แล้วก็จะหายเหม็นเขียวเลย ตอนนี้น้ำ น้ำใสแล้วนะคะ พอน้ำได้น้ำใสแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเปิดน้ำแล้วก็แช่ทิ้งไว้ข้ามคืนไปเลยค่ะ แล้วพอตอนเช้านะคะ เราค่อยมาล้างออกค่ะ เราแช่ถั่วข้ามคืนไปแล้วนะคะ ตอนนี้เช้า ตอนเช้าเราก็มาล้างค่ะ ล้างอีกรอบนึง แล้วเราก็ซาวเอาแต่เม็ดถั่วนะคะ มาใส่ไว้ในผ้าขาวบางค่ะ เพราะวันนี้เราทำน้อยนะคะ คุณเล็กทำแบบทำลองทำให้เพื่อนๆดูไว้ก่อนนะคะ แค่สามร้อยกรัม พอได้แล้วนะคะ อันนี้หมดละสามร้อยกรัมแล้ว อันนี้แต่แต่ว่า มันก็เยอะนะคะ พอทำออกมาแล้วมันก็จะเยอะค่ะ อันละ แล้วนี่เราก็ไปนึ่งค่ะ เอาไปนึ่งในน้ำเดือดนะคะ พอนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะเอามาปั่นค่ะ ขั้นตอนนี้จะเหมือนไส้ขนมเปี๊ยะเลยนะคะ จริงๆแล้วไส้ไส้ขนมเทียนเนี่ยเราสามารถไปทำเปี๊ยะไส้เค็มได้เลยเนาะ อันนี้เราก็เอามาปั่นนะคะ ปั่นเสร็จเราก็มาเตรียมเครื่องกันค่ะ อันนี้ก็จะมีหอมเจียว มีสามเกลอนะคะ น้ำตาล เนื้อหมู แล้วก็ถั่วของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะไปผัดกันนะคะ แต่ก่อนผัดค่ะ เราต้องเอาหอมไปเจียวก่อนค่ะ ก็ไม่เชิงเจียวนะคะ เพราะว่าเราไม่ใส่น้ำมันเยอะค่ะ เอาหอมไปผัดค่ะ ผัดให้เขาเป็นสีทองก่อน ให้เขานิ่มแล้วก็เป็นสีทองเลยนะคะ ผัดแบบนี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ อันนี้เริ่มอ่อนลงแล้วค่ะ ใสขึ้น หอมก็จะใสขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ต้องขยันผัดไปผัดมาค่ะ ไม่งั้นจะไหม้เอานะคะ
อืม
จนกระทั่งเขาเป็นสีเหลืองทองแบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะมาพักไว้ก่อน เราจะพักเขาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ
สีมันเข้มมากเลยนะ อืม
นี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดของเรา เอาหายหมูหมูหายไป
อันนี้คืออ่ะสามเกลือที่ที่ตำเอาไว้ใช่ป่ะที่ที่ปั่นเอาไว้
อันนี้คือสามเกลอนะคะ
นี้น้ำตาลปี๊บ
รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ น้ำตาล
หมู
แล้วก็หมู
ถั่วที่ปั่นแล้ว
ถั่วบดของเรา แล้วก็
ก็หอม
หอมเจียวค่ะ อันนี้เป็นสูตรโบราณดั้งเดิมที่แม่ครูเล็กทำให้ทานตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ
อ่าไปผัด รอบนะเจียว
วันนี้มาอาศัยพี่ค่ะ ให้พี่ทำให้ดูนะคะ
เจียวสามเกลอต่อ
น้ำมันจากที่เราผัดหอมเมื่อกี้นะคะ น้ำมันที่เราผัดหอมเมื่อกี้ เราก็ยังเก็บไว้ค่ะ เอามาผัดสามเกลอค่ะ ความเหลืองผัดให้หอมเลยค่ะ
ผัดให้เขาหอมนะ
แล้วเราก็ใส่เนื้อหมูลงไป เนื้อหมูมีติดมันนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็จะผัดให้หมูสุก
อืม
พอหมูสุกแล้วนะคะ
พอหมูสุกแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะน้ำตาลปี๊บ
คราวนี้เราก็จะเริ่มปรุงรสแล้วค่ะ ใส่น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาล
มะพร้าวลงไปก่อนเลย
น้ำตาลมะพร้าว เรา
ผัดให้เขาเป็นคาราเมลไปเลยค่ะ สีเขาก็จะเข้มขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงด้วยเกลือค่ะ แล้วเราก็ผัดต่อ ทยอยใส่ ถั่วบดของเราลงไปด้วยนะคะ เราได้ถั่วบดเยอะมากเลย อันนี้เราใช้แค่สามร้อยกรัมเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะค่อยๆ ผสมลงไปค่ะ เขาจะได้ เป็นเนื้อเดียวกันได้ง่ายขึ้นนะเนาะ แล้วเราก็ผัดต่อนะคะ ผัดเพื่อที่จะให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนผสมเขาจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อถั่วเนื้อหมูของเรา อันนี้ใส่รอบสองนะคะ ใส่รอบสองแล้วก็ผัดต่อค่ะ พอเราใส่ถั่วจนครบแล้วเนาะ เราก็จะ มาชิมรสดูนะคะ ชิมรสดูแล้วก็สามารถเติมได้ตามชอบเลยค่ะ อันนี้ยังไม่ค่อยหวาน พี่เขาเลยใส่น้ำตาลลงไปอีกนิดนึง แล้วก็เติมเกลือลงไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วพริกไทยด้วยค่ะ คือแบบ ไส้ต้องรสจัดๆเลยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปผสมกับแป้งอีกเนาะ ผัดรอบสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้ปรุงรสรอบสุดท้ายแล้วค่ะ ผัดให้ ผัดแล้วก็ปรุงรสให้เราพอใจเลยนะคะ อันนี้เราเติมพริกไทยลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมหอมที่เราผัดเอาไว้ตั้งแต่รอบตั้งแต่แรกเลยอะนะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ ผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกับถั่วเลยนะคะ ชิมรสอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ สามารถเติมได้จนเราพอใจเลยนะคะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ พอเรารอให้เขาเย็นตัวลงนะคะ เราก็จะเอานำมาปั้นค่ะ ปั้นก้อนละประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรัมค่ะ แล้วแต่เราเนาะ เราอยากได้ลูกใหญ่ เราก็เอาลูกใหญ่ไป ลูกเล็กก็ลูกเล็กไปนะคะ แล้วแต่เราจะชอบแบบไหนเนาะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อตอนทำแป้งแล้วก็ปั้นให้เสร็จนึ่งเสร็จสำเร็จรูปเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ
ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูเล็กไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามาจะได้เจอขนมเทียนสำเร็จรูปของเราค่ะ วันนี้ครูเล็กไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ